ขอพูดถึง Garfield ซะหน่อย Garfield The Movie Garfield เนี่ยมันเป็นการ์ตูนช่องดังมากมาก่อนตั้ง สี่สิบ ปีหรือ ห้าสิบ ปีแล้วเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันมีมานานแล้ว แล้วก็เป็นแอนิเมชันเป็นอะไรเงี้ยเยอะมาก
อืม
แต่ว่าคนดูรุ่นเราหรือยุคใหม่เนี่ยน่าจะรู้จักกับที่เป็น The Movie ที่มีสองภาคเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งภาคสองนี่เข้าขั้นขาดทุนเลย
อืม
จนบิลเมอร์เล่เอาไปล้อตัวเองในซอมบี้แลนด์อะ
อืมอืมอืม
ว่าหนังที่เขาเสียใจที่สุดคือการไปพากย์เสียงกาฟิลนั่นแหละ
อืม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 
ซึ่งคราวนี้ก็เลยมีการสร้างใหม่ละกัน เริ่มใหม่โดยนำเสนอเป็นแอนิเมชัน ซึ่งข้อดีก่อนเลยนะ ข้อดีคือมันเป็นการเล่าเรื่องใหม่ที่คุณไม่ต้องเคยอ่านการ์ตูน คือเราก็ไม่แน่ใจว่าการ์ตูนมันมี story อะไรบ้างนะ แต่คือนี่คือการเล่า origin ละกัน การเล่าจุดกำเนิดนับ Day one ของกาฟิลละกัน
อืม
ซึ่งนี่น่าจะเป็นข้อดี แต่ข้อเสียก็คือถ้ามีแฟนคลับที่รู้จักตัวละครนี้ดีมาก ก็หลายๆคนก็มองว่าหนังตัวนี้มันก็ไม่ตรงกับต้นฉบับสักเท่าไหร่ ก็
อ่า
ซึ่งตัวเนื้อหนังเนี่ยมันก็เล่าถึงเจ้าแมวสีส้มตัวนี้แหละที่เริ่มต้นเนี่ยก็คือโดนทอดทิ้ง โดนพ่อทิ้งอยู่ข้างทาง แล้วก็ด้วยความหิวโหย ก็ไปเจอกับจอห์นที่เป็นคนเหงาเหงาคนหนึ่งมากินข้าวอยู่คนเดียว แล้วก็โดนเจ้าแมวส้มนี่ตกไป
อืม
ตกหลุมรัก รับเลี้ยงเอาไปเลี้ยงกลายเป็นแมวที่เรียกว่าเรื่องเยอะนิดนึง เป็นเจ้านายจริงๆอ่ะ เป็นเจ้านายของท่าของแท้อ่ะ จอห์นก็ต้องดูแลแมวแบบถวายหัวเลย
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆกาฟิลก็โดนบุกที่บ้านเนี่ยโดนโจมตีโดยแมวจรจัด โดนลักพาตัวไป โดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมาเฉลยว่าไอ้กลุ่มโจรพวกเนี้ยเคยมีเรื่องกับพ่อของกาฟิล แล้วก็เลยมาจับกาฟิลเป็นตัวประกัน เพื่อให้พ่อของกาฟิลเนี่ยไปขโมยนมมาให้
อืม
<chuckles> เลยจับกาฟิลเป็นตัวประกันอะไรเงี้ย เออ
อ่าอ่า
แล้วกาฟิลเนี่ยที่โกรธพ่อมาโดยตลอดว่าพ่อเนี่ยทอดทิ้งไปตอนเด็ก ก็เลยมาร่วมทางกันมาทำงานทำภารกิจด้วยกัน มาสานสัมพันธ์กันใหม่แล้วกัน ในระหว่างที่ออกปฏิบัติการปล้นนมครั้งนี้นี่แหละอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นี่คือเนื้อเรื่องของกาฟิลแล้วกัน ซึ่งเรามองว่าเนื้อเรื่องมันน่ะ มันโฟกัสที่กลุ่มคนดูอายุน้อยมากไปหน่อย
อืม
คือเนื้อเรื่องมันเด็กเลย ผู้ใหญ่ดูอาจจะไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ด้วยซ้ำไป
เด็กไปเลยเงี้ยเหรอ
เด็กไปเลย คือมันไม่ใช่ Kid Friendly แล้วผู้ใหญ่ดูแล้วยิ้ม มันไม่ใช่ Pixar ที่แบบเออประเด็นเรื่องครอบครัวประเด็นเรื่องอะไรก็เข้มข้นสนุกสนานเอาใจช่วยได้การที่เออพ่อลูกทะเลาะกันการปรับความเข้าใจกันมันมีอยู่แต่มันเบามาก
อืมๆ อืม
Story ทุกอย่างมันเล่าแบบเป็นภารกิจแบบการ์ตูนสำหรับเด็กเลยขโมยนมเข้าไปบุกฟาร์มเลี้ยงวัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว character ที่ดีไซน์มาก็สไตล์เว่อร์ๆแบบการ์ตูนสำหรับเด็กเท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเลยขาดเสน่ห์ของ Garfield เพราะ Garfield มันเป็นการ์ตูนกวนน่ะการ์ตูนช่องสำหรับผู้ใหญ่ที่วิพากษ์วิจารณ์ผู้ใหญ่อะ
อืม
ไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กถึงแม้ว่า character มันจะบ้องแบ๊วหน้าตาน่ารักอะไรก็ตามเนี่ยถ้าใครเคยอ่านที่เป็น comic strip ของ Garfield อ่ะ
อืม
มันคือไอประโยคเด็ดของเขาอ่ะฉันเกลียดวันจันทร์น่ะ
อา ๆ ๆ
มันคือการพูดถึงผู้ใหญ่ที่ไม่อยากไปทำงานเนี่ยในวันจันทร์น่ะ
ล้อมนุษย์ ล้อมล้อ ล้อคน
ล้อมนุษย์
เอ่อ ล้อผู้ใหญ่
ใช่ล้อคนทำวัยทำงานด้วยซ้ำไป
อืม
สำหรับเราแล้วรู้สึกว่าคนที่หนังเรื่องนี้ควรจะเอาใจอ่ะคือผู้ใหญ่
อืม
แล้วเอาภาพลักษณ์ที่เป็นการ์ตูนน่ะเพื่อรักษากิมมิคเดิมที่ว่า Garfield คือการ์ตูนช่อง
อืม
เพราะอันเนี้ยคือความโดดเด่นของแอนิเมชันชุดนี้คืองานดีไซน์มันเป๊ะ
อืม
ตัวละครตัวการ์ตูนมนุษย์สัตว์ต่างๆเนี่ยมันแทบจะเดินออกมาจากหนังสือเลยหนังสือ
อืม
comic เลยซึ่งอันเนี้ยมันได้ใจแต่ story ต่างหากที่มันกลายเป็นมุกขำแบบธรรมดาธรรมดาไปอ่ะ
อา
แล้ววิธีการดำเนินเรื่องมันก็ไม่ได้เข้มข้นอ่ะ
อืม
มันง่ายๆสนุกสนุกโอเคดูอาจจะยิ้มได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไม่มีเอกลักษณ์ของคำว่า Garfield ชัดเจนมากนักไม่ได้แรงไม่ได้แซวไม่ได้เสียดสีมนุษย์อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้นะว่าเราเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราอ่าน comic ของ Garfield มันให้รู้สึกอย่างนั้นไง
อืม
ที่มนุษย์ขี้เกียจทำงาน
อา
อะไรเงี้ยหรือใช้ชีวิตสไตล์แมวมีความสุขดีอะไรเงี้ย
มันคือไอ้ Ted อะ มันคือไอ้ Ted แค่ไม่ได้ถ่อย หรือแบบไม่ได้ ดาร์ก แบบติดยา อะไรแค่นั้น แต่ว่ามันคือเหมือนภาพสะท้อนของคน ชีวิตคนทั่วไปอะ
ใช่มนุษย์ออฟฟิศด้วยซ้ำไปบางทีมันแซวพวกนี้นะซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะสนุกกับการจิกกัดเหล่านั้นนะคือมันไม่เหมือนกับมาริโอนะ
อืม ๆ อืม ๆ
คือมาริโอเนี่ยเราสุดท้ายแล้วที่หนังมันดังขนาดนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเพราะมันสามารถหยิบมุกเล็กๆน้อยๆอ่ะที่คนเคยเล่นเกมคนเคยดูคนที่เคยผ่านตามาริโออ่ะมันอยู่ในหนังเรื่องนั้นหมดเลยไง story มันง่ายก็จริงอ่ะแต่มันมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะหยอดอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เราเคยคุยกันตอนรีวิวมาริโออ่ะหนังไม่จำเป็นต้องการความเข้มข้นเพราะแค่นั้นมันก็เคารพต้นฉบับอยู่แล้ว
อา
แต่อันเนี้ยสำหรับเราแล้วคือมันได้สไตล์ของมันเองอ่ะมันก็น่ารักของมันนะ
อืม ๆ
ตัวเนื้อเรื่องเองพูดถึงว่าภารกิจขโมยนมในฟาร์มเนี่ยมันก็ขำได้มันก็ยิ้มได้อะแต่มันกลายเป็นการ์ตูนทั่วไปอ่ะที่ไม่ใช่ Garfield หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนแมวส้มตัวนี้เป็นสีอื่น มันก็สามารถเล่าเรื่องนี้ได้อะ
เออ
แต่พอเป็น Garfield เรารู้สึกว่ามันมีบุคลิก มันมีกิมมิคประจำตัวที่มันแตกต่างกว่านี้ แม้แต่วิธีการพูดการจา คือเราเข้าใจเลยว่าตอนที่เป็น The Movie อะทำไมเอา Bill Murray มาให้เสียงพากย์อะ เพราะสไตล์การพากย์สไตล์การด้นสดของเขาอะ วิธีการเสียดสี การพูดจาเบื่อโลกอะไรเงี้ย ซึ่งมันมันรู้สึกว่ามันใช่หน้าตาแมวแบบนี้มันแบบ ฉันเบื่อวันจันทร์ ฉันเกลียดวันจันทร์ ฉันต้องการให้คนมาเอาอาหารมาให้เท่านั้นอะไรเงี้ย มันเป็นแมวกวนน่ะ ซึ่ง
อืม
character กวนน่ะ มันหายไปจาก The Movie ตัวนี้แล้วกัน
มันก็เลยกลายเป็นแบบการ์ตูนเน้นสร้างแก๊กให้เด็กตลกขำๆให้เด็กดูอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เบาไปนิด คือจริง story ที่เกี่ยวกับเรื่องพ่อดีนะ
อืม
เรื่องความบาดหมาง เรื่องการปรับความเข้าใจกัน หรือแม้แต่ปมปัญหาชีวิตของ Garfield เนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า เออ พอมันจะดราม่ามันก็เอาได้ มันก็เอาอยู่นะ
อืม
แต่มันน้อยไป ถามว่าดีไหมดี แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนประกอบนิดเดียวจริงๆ ที่สุดท้ายแล้วสัมผัสได้ได้น้อยแล้วกัน
มันมีอะไรที่บันเทิงมั่งหรือว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
คืองานดีไซน์ก็ธรรมดานะ ไม่ได้รู้สึกแปลกตา
อืม
คืออย่าง Mario เรายังรู้สึกนะว่างานดีไซน์มันเจ๋งดี
อืมอืม
ฉากขับรถ ฉากแข่งรถ ถึงแม้ว่ามันจะมี reference มาจากตัวเกมนะ แต่มันก็สามารถมาเติมแต่งโลกของ The Movie ตัวนั้นให้มันฉูดฉาด ให้มันสนุก ฉากต่อสู้เองเนี่ยก็เยอะอยู่ แต่ว่าด้วย Garfield เนี่ย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็เลยจินตนาการได้น้อย เพราะว่าท้องเรื่องมันคือการผจญภัยในหมู่บ้านในธรรมชาติอะไรเงี้ย ความตื่นตาตื่นใจมันก็เลยลดน้อยลง บวกกับเนื้อเรื่องที่อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษ มันก็ทำให้ความน่าจดจำงานออกแบบมันก็เลยไม่ได้โดดเด่นละกัน รวมๆแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะได้ใจคนรุ่นไหนได้เลยมั้ง เรารู้สึกอย่างนั้นนะ คือถ้าใครที่รู้จัก Garfield ดีก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ Garfield ที่เขาเคยอ่าน สำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องของ Garfield เลย
อืม
ก็อาจจะมองผ่านๆได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีเอกลักษณ์ มันเหมือนการ์ตูนทั่วไปเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มีความพิเศษสักเท่าไหร่ละกัน
แล้วอย่างนี้จะแนะนำใครไปดูดีเพราะถ้าเป็นแฟนเก่าตั้งแต่ยุคสองพันต้นๆนั้นก็น่าจะไม่ได้ตรง type เดิมใช่ไหม
อืม เราก็มองว่าน่าจะเป็น
เด็กมากเด็กมากๆเนี่ยให้เด็กเป็นเด็กไปเลยเงี้ย
ครอบครัวแหละ ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าถ้าครอบครัวไปดู พ่อแม่ก็อาจจะแค่ยิ้มได้ไม่ได้ enjoy ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามองว่าเด็กน่าจะสนุกอยู่นะ
อืม
กับมุกทั่วไป มุกขำๆ ทะเลาะแย่งอาหาร
อืมอืม
ไม่ชอบอาบน้ำอะไรเงี้ย มันก็มีอยู่ทั่วไปอะ แต่ว่ามันไม่ได้พิเศษกว่านั้นละกัน คือตัวเนื้อเรื่องเองอะ
อืม
กว่าจะเข้าเรื่องจริงๆอะ
นานเหรอ
นานนะ เออ ตอนแรกเหมือนตั้งใจไง เหมือนตั้งใจมีแต่แก๊กอะ
อืม
ยังไม่เข้าเรื่องมีแก๊กผสมแก๊กต่อแก๊กต่อแก๊กต่อแก๊กไปเรื่อยๆ ต่อมุกไปเรื่อยๆอะ
อืม
กว่าจะเกิดเนื้อเรื่องจริงๆ เกิดภารกิจจริงๆ ให้กาฟิลต้องทำภารกิจอะ ครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
อืม กว่าจะรู้ว่าพ่อมาทำไม กว่าจะรู้ว่าต้องไปขโมยนม กว่าจะรู้ว่าต้องไปขโมยยังไง
อืมอืม
นั่นแหละ เกินครึ่งหนึ่งของเรื่องไปแล้ว จะถึงไคลแม็กซ์อยู่แล้ว ซึ่งโอเค มุมนึงมันก็คือเสน่ห์ของการ์ตูนช่องนะ ไอตอนที่เป็นมุกอะ
อืม
แต่พอมันไม่ต่อเนื่องกัน มันก็เหมือนนั่งดูการ์ตูนสั้นมาต่อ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 กันอะ
อืมอืมอืม
มันมันไม่ได้รู้สึกว่า เออ มันทำให้คนดูหลงรักตัวละครตัวนี้ จนแบบลุ้นตามว่าเขาจะทำงานทำภารกิจ หรือเรื่องราวของเขาจะไปต่อยังไง มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเลย
อืม
แล้วก็ตัวละครมนุษย์หายไปทิ้งไปเลย จอห์นเนี่ย เจ้านายเนี่ย
อ่า
ไม่มีประโยชน์เลย ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆมันน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนดูอินได้ง่ายๆนะ ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย มันพยายามใส่นะ แต่ว่าน้อยน้อยจนหายอ่ะ พอหายเราก็รู้สึกว่าเออ เรื่องของสัตว์เอง เรื่องของพ่อ Garfield เองมันก็ธรรมดาและ เรื่องของคนก็ยิ่งเบาบางลงอีกก็ไม่น่าตามเท่าไหร่ละกัน
อืม อืมให้คะแนน
ก็ยังมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้สร้างมาสำหรับเรา ใช้คำนี้ดีกว่า ก็ถ้าเด็กดูอาจ enjoy ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสีสันก็สวยงาม ดูก็เพลิน มุกก็ยิ้มได้ แต่เราที่อาจจะคาดหวังด้วยรู้จักตัวการ์ตูนตัวนี้มาระดับหนึ่ง แล้วก็สไตล์ที่เราเคยเห็นจากทั้งตัว The Movie ที่เป็นคนแสดง หรือแม้แต่ตอนเป็น comic เนี่ย มันก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ที่ผู้ใหญ่ enjoy ได้มากกว่านี้แล้วกัน
อืม
ซึ่งตอนนี้สำหรับเราเราเลยเหมือนหนังมันไม่ได้สร้างมาสำหรับเราแล้วกัน ก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ ดูได้แค่ผ่านสนุกเพลินๆ ก็ขอให้ที่หกคะแนนครับ
หกคะแนนนี่คือจากใจแฟนเก่านะ
อืม อืม
ซึ่งผมว่าผมดูหน้าหนังมันก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากจะดูสนุกสนุกอะนะ
ใช่ใช่
แค่นั้นเลยน่าจะแค่นั้นเลยก็ไม่รู้ใครเป็นแฟนหรือเปล่าโอ้แต่ว่าผมมียุคนึงผมว่า Garfield ก็บ้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกันนะแต่
โอ้ อืม
ยุคนี้หายไปแล้วอะ
Garfield เป็น pop culture ได้เลยนะยุคหนึ่งอ่ะทั้งสินค้า
เออ
เสื้อผงเสื้อผ้านะ
อืมอืมอืม
มีหมด หลายหลายอย่าง เรารู้สึกว่าการ์ตูนมันแสบ มันแสบ
อืม
สารมันแซวพฤติกรรมคนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนเวอร์ชัน The Movie อะพอมีบ้างนะ Live Action อะ แต่อันเนี้ย
อืม
ไม่เหลือเลย
กลายเป็นแมวน้อยน่ารักทำภารกิจแค่นั้นไม่มีอะไร
ใช่ใช่
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่กาฟิลสิวะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้สึกเลยว่าเป็น Garfield
ไปเป็นอันอื่นได้ไหมอ่ะแบบเปลี่ยนชื่อไปเลยหรือแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเข้าใจว่าเป็นแบรนด์กาฟิลแล้วกันนะ อาจจะเป็นเพราะแบรนด์กาฟิลก็เลยเชื่อมั่นว่าจะลงทุนนี้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เนื้อเรื่องก็แทบจะไม่ใช่กาฟิลเลยนะประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงกับแมวส้มของเรานะ
อืม
ก็ บอกมาได้ทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search Doc Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้เจอคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ